อร่อยแล้วนี้ อันนี้นึกว่าเราไป
ไดโนเสาร์ร้องยังไง หืม
อันไหน เด้ อันนี้
ไหน อันนั้นมันคือ เสาไฟเสาเรดาร์
อันน่ะ
อืมเสาเรดาร์ เรดาร์จับ ตัวเครื่องบิน
อาวิน
ใช่ว่าเครื่องบินมันมาไหม
ไป
ว่าเครื่องบินมันวิ่งผ่านตรงนี้ตลอดไงตอนนั้นเขาก็เลยติดตั้งเสา
อันนี้ไป
ใช่เขาก็เลยติดตั้งเสาเรดาร์
ป๊าป๊าป๊าทำอะไร
ใช่ เขาก็เลยติดตั้งเสาเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินใช่ตรงนี้มีอีกไหม
อัน นี้
มีไหมตรงนี้น่ะดูสิ
อันนี้
มีอีกเหรอครับ
อันนี้
เนี่ยมันเขาตรวจจับเครื่องบิน
อาวิน
ใช่ เดลต้าลูกใคร
อาบี้
ลูกใครครับ
อาบี้
ลูกใครนะ
อาบี้
ลูกป๊าป๊าไม่ใช่เหรอ
อาบี้
ลูกใคร เดลต้าลูกใครครับ ลูกแม่น้อยหรือลูกป๊าป๊า ลูกใคร
อาบี้
ลูก Topbie เหรอ
เอ๊ะ
Topbie อยู่ไหน เอา Topbie อยู่ไหน <laughs> Topbie ฮาเด ฮา ได้ดีใจ
อาจารย์
ได้มาโรงเรียนพี่ดีเทล ได้มารับพี่เคส
ไป
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไหมครับ
ไปเล็ม
อืมได้ออกจากบ้านแล้ว อารมณ์ดีกว่าไปธกสไหมครับ
ไปจะพ่อดูแล
อ๋อ ไปธกสอารมณ์ไม่ดีเหรอ
อดี
<laughs> ดีเหรอ
อดี
ไม่ดีเหรอธกสน่ะ ดี
อดี
ดีหรือไม่ดี
อา อา
ฮะ ไปธกสอารมณ์ดีหรือไม่ดี
อา
ฮาเด ฮาเด ฮาเด
อะไร อา
ฮาเด แพทกสอารมณ์ดีไหมครับเมื่อเช้า Topbie ถอด belt ออกได้ครับ เนี่ยรถจอดแล้ว รอพี่เทลออกมา เห็นไหมที่นั่งแบบใหม่ดีไหมครับ ยกขึ้นชิยกขึ้นโชว์ดิ ลงไปข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นโชว์ เนี่ย ยกขึ้นเก้าอี้ ยกขึ้นดิ ยกได้ไหม นี่นี่นี่ เอาก้อนหินมาทำไม ก้อนหินมานี่ เอาก้อนหินมาป๊าเก็บ ไม่ดีแบบนี้ ดีไหม ไม่ดี เก็บได้ไหมครับ นั่นนั่นไปนั่งข้างหลังนะ เวลาพี่ดีเทลมานะ นั่ง car seat ข้างหลังนะ car seat
ไป
รัส belt
จบ
belt seat belt seat seat belt มีหนมไหม
อารมณ์
ไม่มีหนมหรอก
อามี
ไม่มี
อาปี
ของเล่น ทำสองนิ้วดิ
อาม่า
ทำสองนิ้วแบบนี้ก่อนนี่
อาม่า
ทำแบบนี้ก่อน
อาม่า
ฮะ
อาม่า เออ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 
ในโรงเรียนพี่ดีเทล ไหนพี่ดีเทลออกมาหรือยัง พี่ดีเทลจะออกมาตรงไหน
ละละละนะ
หืม ออกจากตรงนี้เหรอ
ละ อันนี้
ตรงนี้เหรอลูก เนี่ยมี teacher อยู่ตรงเนี้ย
ตา
teacher
อาตา
อืม school โรงเรียน โรงเรียน
เดม
อืม teacher เห็นไหมน่ะ
อา
teacher
อาปี อาปี
Topbie
เอ๊ะเอ๊ะไป
เดลต้า
ตา
Topbie
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ ชื่อนา ชื่อนาอะไร ชื่อนา
อามี
อืมชื่อนา ชื่อนา ชื่อนาอะไรลูก ชื่อนาอะไร ชื่อนา มิ สวัสดีครับ บ๊ายบายฮาเด ฮาเดก่อนเร็ว ฮาเด